เนี่ยค่ะ แม่กิ่งกลุ้มใจกับลูเซียมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่น้องฉีดวัคซีนนะคะ น้องจะเก็บตัวเงียบ น้องจะไม่อยู่ข้างบน น้องอยู่ น้องหนีมาอยู่ข้างบนนี้ หรือไม่ก็อยู่ใต้เครื่องซักผ้าค่ะ แล้วน้องกลางวันเนี่ย คือน้องจะหนีมาอยู่ใต้เครื่องซักผ้าเนี่ย ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ แล้วพอแม่กิ่งขึ้นนอน น้องก็จะมาขึ้นมาอยู่บนนี้ รู้สึกว่าน้องจะหวาดกลัว แต่น้องก็นิ่งๆค่ะ น้องนิ่งๆ ไม่ร้อง ไม่ ไม่มีเสียงเลยค่ะ เงียบมาก แม่กิ่งพยายามพูดคุยกับเขา ทำความคุ้นเคยกับเขา ให้เขาคุ้นเสียงแม่กิ่ง วันนี้แม่กิ่งก็เลย เลยลองเอาไม้ปิดตรงทางเข้าตรงใต้เครื่องซักผ้าดู จะดูว่าน้องจะไปอยู่ในกรงหาลูกไหม แล้วลูกเขาก็เล่นอยู่แถวนี้ค่ะ ลูเซียลงมาสิลูก ฮะ เขามองนะคะ เขาจะมอง เขาได้ยินเสียงแม่กิ่ง เขาก็จะมองมอง แต่เขาจะไม่มีเสียงร้อง ไม่มีอะไรเลย แล้วแม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าวันๆน้องกินอาหารบ้างหรือเปล่า นิ่งมากค่ะ เป็นนิ่งมาก แม่กิ่งก็กลุ้มใจอยู่เหมือนกันว่าจะทำยังไงดี แต่แม่กิ่งก็คือจะตอนนี้ก็คือแม่กิ่งจะปล่อยน้องไปก่อน ให้น้องผ่อนคลายคลายเครียดก่อน ทองสร้อยไม่ขึ้นลูก ทองสร้อยไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ตอนนี้คนที่ขึ้นตรงนี้ก็คือจะมีทองสร้อยค่ะ มีทองสร้อย มีลูเซีย มีชอง แล้วก็มี มีเคนตะ สี่คนที่สามารถขึ้นข้างบนนี้ได้ นอกจากนั้นยังไม่มีใครกล้าขึ้น ไม่ขึ้นลูก ทองสร้อยลงมา ลงมา ลงมา มีคนอยู่ มีคนอยู่ ลงมาเร็ว ลงมาลูก ลงมา ไม่ต้องขึ้น เออ ลงมานะ นะ ทองสร้อยลงมานะลูก ลูเซียเขาอยู่ข้างบน ไม่ต้องไปกวนเขาลูก ไม่ต้องกวนเขานะลูกนะ คงปล่อยน้องหนีไปก่อนค่ะ เพราะคิดว่าถ้าน้องหิวน้องคงจะลงมากินเอง เพราะว่าแม่กิ่งเองก็ไม่ได้อยู่เฝ้าตลอดเวลา แม่กิ่งก็ต้องทำงาน แต่โชคดีวันนี้ วันนี้อากาศไม่มีร้อนเลยค่ะ อากาศเป็นครึ้มๆเหมือนฝนจะตก อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตก น้องก็เลยอยู่ตรงนี้ได้ ได้นานเลยค่ะ เดี๋ยวหิวหิวลงมานะลูกนะ เนี่ยลูกๆเล่นกันอยู่ตรงนี้ลูก ฮะ เด็กน้อยค่ะ เด็กน้อยก็เล่นสนุกสนานอยู่ตรงนี้กัน เด็กๆก็คุ้นเคยแล้วค่ะ พี่ๆเขาก็ไม่ทำอะไร พี่ๆเขาไม่ทำอะไรเด็กๆ เด็กๆเขาก็เล่นกันของเขาไปได้ทั่วค่ะ แล้วแม่กิ่งก็จะมีเอาเข้าไปเล่นในบ้านบ้าง แล้วก็มาอยู่โซนนี้บ้าง ช่วงวันแรกๆที่แม่เขาหายอะค่ะที่แม่เขาแบบเงียบหายตัวไปเลยอะเด็กๆมีร้องค่ะ มีร้องเหมือนร้องหาแม่ เพราะว่าลักกี้ลักกี้เขาก็เหมือนวิ่งหาแม่เขาเหมือนกันเพราะว่าลักกี้อ่ะเขาจะติดแม่มาก แล้วก็ ลาเต้ก็มีร้อง แต่หลุยจะไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ค่ะ ตอนนี้แม่กิ่งก็ จะสิ้นเปลืองนมมากเพราะว่าแม่กิ่งต้องเอานมให้ทั้งรุ่นเล็กข้างในกินแล้วก็รุ่นสี่กุมารข้างหลังกิน วันหนึ่งจะกินนมเปลืองมากค่ะเพราะว่าเด็กๆเขากินนมกันนะคะเหมือนกับว่าเขาขาดนมเท่าที่แม่กิ่งดู เหมือนกับเขาขาดนม พี่ๆก็อยู่กับน้องๆได้ พี่ๆก็จะพากันนั่งดูน้องๆเล่นนะคะ เล่น ลักกี้ไปไหนอะลูกลักกี้กับลิซ่าไปไหนลักกี้อยู่นี่ครับ ลักกี้น้องก็จะนอนเล่นตรงนี้ค่ะ ส่วนลิซ่าไม่รู้หนีไปนอนตรงไหน ตัวเล็กน่าจะไปมุดตรงไหนสักที่ค่ะ พี่ซับของเราก็หลับ ลงมานะลูกนะ นะ ลูเซียลงมานะลูก แม่ไม่ทำอะไรหนูนะลูกนะ หนูอยู่นี่ปลอดภัยนะลูกนะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องปล่อยเขางี้ไปก่อนค่ะให้เขาแบบ คุ้นเคยมากๆก่อน เด็กสองคนนี่ไม่สนอะไรเล่นอย่างเดียวค่ะ สองหนุ่มของเราขี้เล่น น้องน่ารักค่ะ น้องน่ารักมาก